10 เหตุผลที่ทำให้ XM มีลูกค้ามากกว่า 10 ล้านคนให้ความไว้วางใจ เริ่ม ข้อที่ 1 XM เป็นโบรกเกอร์ที่น่าเชื่อถือ ที่ได้รับใบอนุญาตและผ่านการกำกับดูแลจากสถาบันระดับโลก และยังได้รับรางวัลอันทรงเกียรติมากมาย 2. เปิดให้บริการอย่างยอดเยี่ยมมายาวนานกว่า 15 ปี และในไทยเข้าสู่ปีที่ 10 แล้ว 3. ให้บริการกว่า 190 ประเทศทั่วโลก รองรับภาษากว่า 30 ภาษา รวมถึงภาษาไทยก็มีทีมงานคนไทยคอยให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงทุกวัน 4. มี 10 ประเภทสินทรัพย์ และ 1,000 ตราสารทั่วโลกให้เลือกลงทุน สามารถกระจายความเสี่ยงได้มากขึ้น หรือจะเลือกลงทุนในหุ้นตัวดังๆ ก็ได้ 5. มาพร้อมต้นทุนการเทรดที่ได้เปรียบ ด้วยตัวเลือกประเภทบัญชีที่มีให้เลือกมากถึง 4 ประเภทบัญชี เหมาะกับนักเทรดทุกรูปแบบ 6. มีแหล่งเรียนรู้ทั้งข่าวสาร บทความวิเคราะห์ Live Education เทคนิคการเทรดต่างๆ รวมถึงงานสัมมนาฟรีทั่วไทย 7. สมัครวันนี้พร้อมรับเครดิตโบนัส 30 US ดอลลาร์ สร้างโอกาสการลงทุนที่เหนือกว่า 8. ฝากถอนได้ทันที รวดเร็ว ไม่มีค่าธรรมเนียม พร้อมรับโบนัสเงินฝากมากถึง 1,500 US ดอลลาร์ ต่อยอดการเทรดให้ไกลกว่าเดิม 9. ใช้งานง่าย สะดวก สามารถเทรดได้ทุกที่ทุกเวลา ทั้งบน MT4 MT5 และแอปพลิเคชัน XM 10. มี XM Copy Trading ให้สามารถคัดลอกหรือแชร์กลยุทธ์ได้ หรือจะลงแข่ง XM Competition ที่มีทั้งแบบบัญชีจริง และ demo เพื่อชิงรางวัลเงินสดที่สามารถถอนได้
เป็นมากกว่าแพลตฟอร์มโบรกเกอร์ เพราะเราคือบ้านของนักเทรดกว่า 10 ล้านคนจาก 190 กว่าประเทศทั่วโลก สามารถเข้ามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.xm.com หรือดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน XM ได้ที่ App Store และ Google Play